สวยงามอ้ายภาพนี่ โอ้ยอยากให้อีพ่ออีแม่มาเบิ่งนำเฮาเด้เนาะ คือสิคัก อยากให้คนแบบ
มื้อนี้ก็ถือว่าอยู่จุดมุมที่เป็นไฮไลท์เลย อยู่จุดที่เป็นสกายวอล์กจงวงกลมด้านหน้านะมองเห็นนักท่องเที่ยวแล้วก็มองเห็นรถไฟที่แล่นไปและก็แล่นกลับเนาะพี่น้องเนาะ นัดบ่าวเตยพ้นเอาไว้ โอ้มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับสบายดีครับเตยพล Channel ครับผม
สำบายดีบ่าวเตยพ้น
โดย
พอกันอีกแล้วเด้เฮา
แม่นได้เห็น มื้อนี้ก็ย้อนอ้ายโบ้แหละที่แนะนำมาให้เห็นเนาะก็ เห็นแล้วก็อลังการแฮงอ้ายแบบว่า สีสันยามกลางคืนอะนะมันแบบว่า จักสิเว้าคำใดนะมันคืออลังการแฮงนะแบบว่ามันแบบ จั่งใดอ้ายคือเราเห็นในหนังฮอลลีวูดอะนะ บ่แสงไฟ รถถนนคือมันประจบพอๆเลยนะแบบว่าเห็นแล้วมันบรรยากาศมันได้เลยนะ แต่ว่าเจริญแฮงอ้ายแบบโอ้สุดยอดประเทศไทยอีหลี
เบิ่งมุมนี้รถไฟ2ชั้นเลยเห็นบ่บ่าวเตย
แม่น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 อ้าย สุดยอดแฮงว่าแบบว่าประทับใจแฮงเห็นภาพนี่แหละ
แล้วบ่าวเตยก็มองคำว่าแบงคอก นี่คือเสน่ห์ของประเทศไทยเบิ่งนักท่องเที่ยวที่ต่างชาติ
แม่น โดย แม่น
เพิ่นมาแล้วเพิ่นต้องเที่ยวเลย
น้ องสังเกตเบิ่งหลายคนแล้ว เพิ่นมาแล้วเพิ่นจะถ่ายรูปคำว่าแบงคอกนี่ แสดงว่าเพิ่นมาแล้วเพิ่นจะเก็บภาพบรรยากาศดีๆ สิ่งที่สวยงามของประเทศไทยนี่กลับไปเบิ่งอยู่บ้านเพิ่นผมว่าได้ น่าจะเป็นจั่งนั้นนะ โอ้ BTS นี่บ่งามมากภาพนี่
มันสิบ่ตกลงมาบ่
บ่ตก เชื่อแล้วว่านี่เพราะว่าได้นั่งได้สัมผัสแล้วแต่ว่าเป็นภาพที่สวยงามนะอ้ายแบบว่าเห็นแล้วก็ประทับใจอีกแบบ ฟีลหนึ่งอะนะ มื้อนี้ก็ขอบใจอ้ายโบ้เนาะที่แนะนำเรื่องราวดีๆสิ่งที่สวยงามของประเทศไทยอีกจุดหนึ่งให้บ่าวเตยพลได้สัมผัสมื้อนี้ก็ดีใจแฮงอ้ายก็อยากขอบคุณเนาะอ้ายโบ้หลายๆเนาะที่พามาเบิ่งความสวยงาม ย่านนี้ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรก
จุดนี้เนี่ยเพิ่นจะบอกกันได้ว่าเป็นจุดที่มีนักท่องเที่ยวนะ ที่มาแล้ว ต้องมาจุดนี้เพราะว่าจะมองเห็นถนนพญาไทฝั่งนี้
อ๋อตรงนี้เขาเรียกถนนพญาไทบ่
แม่น
เขตหยังนี่เขาเอิ้นเขตหยังไง
ปทุมวัน
เขตปทุมวัน
แม่นปทุมวัน
ถนนพญาไท
แม่นฝั่งนี้ก็จะเป็น้
โอ
ถนนพระรามที่1ไปทางนี้
โอ้ทาง
ไปทางสนามกีฬา
นั้นจะคือถนนพระรามที่หนึ่งอีก
แม่น
บ่แม่นโอ้คนละเขตเลยอีกแม่นบ่
เป็นถนนที่ตัดกัน
โอ
ตรงนี้จะไปพญาไทไปหมดแล้ว
้ แต่ว่าน้อง
ไปราชเทวีไปประตูน้ำ
ประทับใจเนี่ยนะที่คำเพิ่นพ่นไว้นี่นะทาง BTS นี่นะ
แบงคอก
แบงคอกบ่
ถ้าฝรั่งเพิ่นจะบอกว่าบางกอกบางกอก
บางกอกโอ้นี่แหละคือน้องสังเกตเห็นหลายคนแล้วเพิ่นมาแล้วเพิ่นจะมายืนถ่ายรูปกับนี่นะที่เพิ่นเพ้นไว้นี่นะ
ก็
ประทับใจเด้อ้าย เพิ่นน่าจะแบบว่ามาประเทศไทยครั้งหนึ่งแล้วได้ถ่ายไปอวดพี่อวดน้องหรือว่าอวดคนทางบ้านได้เบิ่งบ่คิดคือน้องบ่หั่นนะความคิดของน้องนะน่าจะเป็นจังซั่นนะ เห็นแล้ว
นี่แหละคือจุดแลนด์มาร์กเลยเวลานักท่องเที่ยวเพิ่นมาถ่ายรูปแล้วเพิ่นจะส่งต่อกันแล้วจะอยากมา
แม่น แต่ โอ้แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งได้น้องเห็นแล้วน้องประทับใจเด้ นี่แหละคือประเทศไทยที่ไผก๊อปปี้ไผก็บ่ได้เห็นแล้ว บ่แม่นอิจฉาคนไทยเด้ ดีใจแทนคนไทย ที่มีภาพนี้หั้นนะที่ว่าคนทั่วโลกนะมาปึ๊บแล้วได้มาถ่ายรูปกับที่เพิ่นเพ้นไว้คำว่าแบงคอกแม่นบ่อ้าย
แม่น
สุดยอดประเทศไทย ดีใจแทนนะเห็นความ จังใดน่ะเฮ็ด คนทั่วโลกอะนะ เพิ่นรู้จักประเทศไทยและเพิ่นสนใจประเทศไทยนี่คือวัฒนธรรมความสวยงามของความเป็นไทยที่น้องเห็นและน้องประทับใจอีกแบบหนึ่งนะ ดีใจแทนคนไทยอ้ายโชคดีที่ได้มาอยู่แผ่นดินไทยพร้อม
ไปเฮาจะย่างไปฟังรุ่นน้องมื้อนี้ก็ดีใจหลายและที่น้องได้เห็นนะ
แม่นอ้ายแม่น
เบิ่งมื้อนี้คือแต่งตัวมาในชุด
ไม่แบบบ้านๆหน่อยนึงแบบว่ามาแบบฟีลแบบบ้านนอกบ้านนอกแน่
หลายเลยแหละ
เพราะว่าคนบ้านนอก <laughs> คือสิไปหาอันนั้นนะอ้ายหาเข้าป่านะยิ่งยัง
อ๋อไปไต่หนู
ได้หนูด้วย
ฟังนั้นไปเบิ่งแล้วบ่
ฟังได้อ้าย
ฟังนั่น
ยังเลยอ้าย
ต้องไปเบิ่งฟังนั้นป่ะมีแต่นักท่องเที่ยวเด้ มื้อนี้พาบ่าวเตยพ้นเพิ่นมาเบิ่งเลยมาเที่ยวยามค่ำคืนเด้มื้อนี้
ก็คือเฮามายามกลางคืนมื้อนั้นเนาะแล้วก็ได้ฟีลมื้อนั้นเลยติดใจได้เฮามาลองไปกลางคืนเบิ่งบ่ถามไอ้โบไอ้โบว่าได้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งที่ว้าวๆว่าซั่น มาเห็นแล้วก็สุดยอด มาเห็นถนนเส้นนี้นะอ้ายมันมีจักแยกน้องอยากถามบัดนี้
สี่แยกเด้
บ่
แม่น อันนี้เพิ่นจะเอิ้นว่าแยกประทุมวัน
แล้วเพิ่นประดับไฟเนาะใต้สปอตไลท์อีกเป็นอุโมงค์นะมองลงไปแล้วมันจะสวยอีกมิติหนึ่งนะอ้ายแบบเฮ็ดเบิ่งเลยได้มีสีสันแหม สุดยอดอีหลี มนต์เสน่ห์ของประเทศไทยยามค่ำคืนนะ ผมอยากให้ คนบ้านเฮาหรือว่า ไผก็แล้วแต่นะในอาเซียนหรือว่าทั่วโลกนะอยากให้มาสัมผัสคือบ่าวเตยพลนะ มาสัมผัสแล้วสุดยอดอ้ายนอกจากคำอื่นบ่มีแล้วคำว่าสุดยอด นี่ครับแม่นคือกันบ่อ้ายแบงคอกกันบ่นี่
แม่นี่ก็แบงคอกคือกันแต่ว่าจะต่ำกว่าเด้
เห็นบ่ บ่
ฝั่งนั้นจะสูงกว่า
เห็นบ่อ้ายเห็นคือผมบ่นักท่องเที่ยวเพิ่นยังมาถ่ายรูปกับคำว่าแบงคอก
เห็น
ให้น้องถ่ายในจักบาทหน่อย เดี๋ยวเด้ออ้ายน้องว่างก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง
บ่าวเตยไปอยากถ่ายรูปเลยเอาหนึ่งสองสามโอเค
โอ้ สุดยอดอ้าย
มีแห้งใจวะ
แม่นได้
ได้ถ่ายกับคำว่าแบงคอก
สุดยอดครับ
เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆมุมนี่รถไฟเบิ่งรถไฟพุ่น
แบบโค้งมาเลยนะอ้ายแบบเป็นแบบคือประติมากรรมอิหยังจักอย่างเฮ็ดแบบว่าเป็นศิลปะอะนะ
แม่น
ว่าเพิ่นเฮ็ดออกมาได้สุดยอดอีหลีมาแล้ว
โอ้รถไฟมาแล้วมาแล้ว
โอ้สวยงามอ้ายภาพนี่ โอ้อยากให้อีพ่ออีแม่มาเบิ่งนำเฮาเด้เนาะ คือสิคัก อยากให้คนแบบ ผู้เฒ่าบ้านเฮามาเบิ่งนำนายแบบ พวกเพิ่นสิเว้านำน้องบ่เนาะว่าว้าวนะแบบเห็นแล้วตื่นเต้นสินะ เห็นแล้วก็งามแฮงอ้ายแบบตึก
ไป
โอ้ อันนี้คือตึกยังไงนี่
อันนี้สยามไพรเวท
สยามไพรเวท
แมน
โอ้ ตรงนี้มีจักสยามเหรอ
โอ้โหอาณาจักรสยามเลยนะนับมาตั้งแต่สยามพารากอนสยามริคัฟเวอรี่สยามเซ็นเตอร์โอ้สยามสแควร์สยามสแควร์วันสยามสแควร์สยามสเคปสยามโอ้
โอ้มีสเคปสแคป
แมน
ห่วย คือสิแม่นหลายสยามแต่มันสิบ่งงบ่
โอ้ยกะอาณาจักรเลยแหละบางคนเพิ่นอาจจะบ่งงแต่ว่าคนที่เพิ่นมาดูๆเนี่ยเพิ่นก็บ่งงเด้
โอ้ นี่อ้ายนี่
ใช่
เบิ่งจอโปรเจคเตอร์ใหญ่ๆนี่แหม
โทรทัศน์
โทรทัศน์แหละเอาสาดมาปูนั่ง
ฮะ
เบิ่ง สุดยอดเลยน้องว่ะโอ้ยอลังการงานสร้างไอ้ เห็นแล้วสุดยอดเลยลิ
ไปเดี๋ยวเราย่างไปตรงนู้นให้จะไปข้ามสะพานตรงนั้นเด้
พูดบ่
สะพานข้ามถนนเลยขัว
โอ้กูว่าบ้านเฮาเนาะ
ไปข้ามขัว จุดนี้จะมีวิวสวยงามเด้
โอ้ยังบ่ได้ไปเลยน่ะเฮาอยู่ที่จุดนี้เนาะ
แมน
แนมเห็นใกล้ๆนั่น
ไป
ข้ามหากันได้เนาะ
เดี๋ยวลองย่างไปเนาะฮะเนาะ โถ
มื้อนี้ก็เป็นความโชคดีของบ่าวเต้ยเนาะที่ไอโบแนะนำสถานที่งามๆสถานที่ดีๆให้
โอ้ยยินดียินดี
ชม
ยินดียินดี
ตกใจเบิดเอ้ยเราฮ้องเพลงเราก็คือสิมีความสุขเนาะอ้ายเนาะที่ได้มาสัมผัส
ความสุขในโมเมนต์ไผโมเมนต์มันเด้
มาแม่นๆอ้าย โอ้ยอ้าย
เขาจะย่างไปทางนี้
ยิ่งใหญ่อลังการแฮงอ้าย
เสียงลมก็แห้งๆเด้ทุกท่านเอ๋ยมื้อนี้บาโบเองก็
ก็ถือว่าเป็น
ผิดนัดเด้มื้อนี้ โอ้ มุมนี้แฮงงามบ่าวเตยพ้น
โอ้นี่คือรถตุ๊กๆเพิ่นเหย้าขึ้นมาจอดทางเทิงได้จังไดเนาะบัดนี้
ฮะ
นี่นะ มันขับขึ้นมาแล้วเพิ่นหิ้วขึ้นมาเฮ้อ
ว้าว
ไปทางใดก็เห็นรถตู้เบิดกรุงเทพทะเบียนรถเพิ่น
MBK ว้าว
เฮาคือนั่งได้บ่เนี่ย
ได้จากนั่งดิ
ลองนั่ง
<laughs> เราลองนั่งมึงด้วยนะ รถสิออกแล้วบ่ รถสิออกแล้วบ่
แบบเห็นฟิวนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่นชอบนั่งตุ๊กๆกันอ้ายเลยอยากลองสัมผัสเบิ่งว่าสิได้ฟีลจั่งใดหั้นน่ะ
มาเมืองไทยต้องนั่งตุ๊กๆถ้าไม่ได้นั่งตุ๊กๆถือว่าไม่ได้มาถึงเมืองไทย
แม่นอ้าย
ไปต่อไปต่อ เลยนั่งตุ๊กๆแล้ว เดี๋ยวเราจะไปฟังหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกมุมหนึ่งเด้
โอ้ความกลัวนี่บ่อ้าย
บอเตยแมนเขาจะข้ามถนนโดยการจะข้ามขัว
ความกลัวเนาะ
เฮ้ยเข้าไปด้านในสักหน่อย
หัวก็ติดแอร์จะบ่อ้าย
ว้ายติดแอร์เนาะความอลังการบางที ฝั่งนี้จะเป็นทางเข้าห้างที่เบาเตยมาฝั่งนี้เบิ่งฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นทางเข้าห้าง ลำโพงลำโพง
โอ้ลำโพงบ่ งามเนาะ
เบิงเบิง ขัวขามถนนประเทศไทย
แม่นอ้ายแบบ
ติดแอร์อย่างดีมาเบิงฝั่งนี้มาเบิงฝั่งนี้เบาเต้ยมองทะลุข้ามไป
โอ้ เป็นวิวที่งามเลยอ้าย จักสิว่าจั่งใดนะ วิวทิวทัศน์นี่สุดยอดเลยแบบโอ้สมคำว่าประเทศไทยอีหลีเนาะ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างออกมาได้แบบ โอ้ คักน้องว่าเบิดคำสิเว้าอะนะความสวยงาม
สุดยอดเนาะประเทศไทยนะขนาดขัวนะขัวข้ามถนนนะเพิ่นยังติดแอร์
แม่นอ้าย บ่ข้ามถนนยัง เข้ามาเอเย็นฉ่ำเลย
บ่เชื่อเดี๋ยวเฮาลองไปทางล่างไปทางล่างแล้วก็ซี้ขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งว่านี่คือขัวข้ามถนนอีหลีเด้นี่เป็นทางลงนี่เป็นทางลงบ่าวเตยบ่าวเตยลงไปทางล่างโอ้ลมเย็นดี
โอ้ โอ้มานี่
บรรยากาศแตกต่างเลยเนาะ
ก็แตกต่างหน่อย
อ่ะลบทางไปเนี่ย
โอ้โทษครับโทษครับ
นี่เบิ่งที่ไหนเนี่ยถนนเนี่ย ฝั่งนี้เป็นถนนฝั่งนี้เป็นขัวข้ามเชื่อมต่อไปห่างเนี่ย
โอ้
เห็นบ่บ่าวเต้ย
ความยิ่งใหญ่เนาะอ้ายเนาะแบบ
ปาโธ่
เพิ่นประดับประดาด้วยหลอดไฟนะอ้ายแบบห้างเพิ่นเนาะ โอ้อลังการแฮง
สุดยอดเนาะ
แม่นๆ
มื้อนึงเพิ่นสิเสียค่าไฟเท่าไหร่เด้
ว่าเป็นบุญของน้องเลยได้ที่ได้เห็นความสวยงามแบบอีกมุมหนึ่งของประเทศไทยอีกจุดหนึ่งที่ว่าอลังการมีนักท่องเที่ยวหลายนายขอบใจไอ้โบ้เนาะมื้อนี้เนาะที่ได้แนะนำมาภาพที่สวยงามนี่ให้ได้สัมผัส ถือว่าสุดยอดเลยอ้าย
ปะลงมาสุดยอดก็ดีใจอ้ายก็ได้ ปาด
เห็นบ่อ้ายตุ๊กๆที่น้องเว้าว่าเพิ่นสิจอดรอนักท่องเที่ยวนะ
ตุกตุกไทยแลนด์
เป็นมนต์เสน่ห์แน่น้องว่าเนาะ
แม่น
มนต์เสน่ห์ของคำว่าประเทศไทย
โอ้ฝั่งเป็นขวา เดี๋ยว
อันนี้เป็นห้างหยังไง
อันนี้เป็นห้างสยามสเคป
สยามอีกบ่นี่
ทางเทิงน่ะเป็นจุดชมวิวอยู่เด้
ขึ้นได้บ่
ขึ้นได้ แต่ว่ากลางคืนจะเห็นวิวบ่ค่อยงามเด้
โอ้กลางเว็นนายต้องพามาเด้
เดี๋ยวกลางเว็นสิพาไปสิพาไป
ได้ อันนี้ก็สยามอีกเนาะ
แม่นนี่ก็สยามอีกเนี่ย
ฝั่งนั้นก็สยาม
แม่นมีหลายสยามเด้
ป๊า
ไปเดี๋ยวย่างขึ้นไปสกายวอล์กคือเก่า เบิ่งที่น่ะพื้นนะ
สุดยอดอ้ายแบบฟีล
ขนาดพื้นนะ
คือแบบ จักสิว่าจั่งใดนะแบบ
ฮะ
คือบ่อยู่ประเทศไทยจังซี้นะ
โอ้คืออยู่อย่างยุโรปว่ะ
ยังว่า
นี่ฝั่งนี้ก็สยามเนี่ยสยามสแควร์
นี่ก็สยามอีกบ่
แมน
โอ้
เบิ้งเนี่ย ขนาดพื้นถนนน่ะ พื้นฟุตบาทน่ะ พื้น
โอ้เพิ่นเฮ็ดกว้างขวางแฮงได้อ้าย ใหญ่แฮงอะนะ
ขนาดพื้นฟุตบาทถนนยังกินขาดเลย ความสะอาด
โอ้ นี่คือความสวยงามของประเทศไทยเนาะแบบเห็นแล้วแหละ ประทับใจนะจักสิเว้าคำใดเพิ่นแบบ เฮ็ดออกมาได้ประทับใจแฮงเพราะว่าหนทางคนย่างซื่อๆเพิ่นยังใส่ใจนะว่า ต้องกว้างขนาดใดให้คนย่างได้หลายๆจังซี้นะ เห็นแล้วก็มักแหมอ้าย เพิ่นสิปลูกต้นไม้นำเห็นบ่ โอ้เพิ่นแบบว่ามันสิมีสีเขียวนะ สภาพแวดล้อมเนาะอ้ายเนาะเว้าแล้วก็ดี
แมน
แบบ
พื้นที่สีเขียว
โอ้สุดยอดเพิ่นสิแบบว่าจั่งใดใกล้ๆห้างเพิ่นก็สิมีแบบต้นไม้ร่มรื่น เห็นแล้วก็งามนะ
โอ้ลมกับพัดเย็นพัดเย็นเนี่ย
แม่นแม่นอ้าย
เดี๋ยวเราจะมองไปมุมนี้ ยางอลังการเลยมุมนี้ ยางอลังการเลยมุมนี้ เมื่อยอยู่ว่ามือนี้
บ่เมื่อยอ้าย ก็ถือว่าได้ผ่อนคลายเราได้มาเห็นสิ่งแปลกใหม่นะอ้ายได้เห็นความเจริญนะดีใจได้อ้าย แบบว่าเห็นแล้วแบบตื่นตาตื่นใจไหม อ้ายเบิ่งนี่ โอ้ยเป็นบุญของคนบ้านนอกคือเฮาอีหลีเด้อ้าย น้องบ้านนอกเนาะอ้ายคนในเมืองใครอยู่ดอก
โอ้ยคือกันนั่นแหละ
แบบว่าสุดยอดแล้วครับจักสิเว้าคำใดนะแบบว่าเห็นแล้วแหละ มันเป็นมนต์เสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะ ประเทศไทยมีดีเด้อ้ายแบบจักสิเว้าคำใดนะ
มาเบิ่งมุมนี้มาเบิ่งมุมนี้
ใช่อ้าย
มาพี่ ไป เดี๋ยวเขาจะขึ้นสะพาน
อยู่นี่คือเว้าแฮงจ้ะ
โอ้โหพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยความงามความอลังการของประเทศไทย วันนี้พาบ่าวเตยไปเบิ่งความเจริญพี่น้องเอ๋ยคำแล้วอาศัยช่วงเวลาที่บ่าวเตยและ บ่าวโบ เลิกงานย่ามมื้อแลง5 โมงเย็นเนาะแต่ได้มีโอกาสมาอีกทีนึงโหฟังเนี่ยอลังการของบ่าวเตย
สุดยอดอ้าย ครับแกนะ ของมือไหนจะป่าได้
มุมนี้
ตรงนี้นะ
1 2 3โอเค
โอ้สุดยอดนะ อันนี้ถนนยังก่อย
อันนี้บ่โอ้บ่แม่นเป็นถนนที่จะมุ่งหน้าไปทางสยามเดี๋ยวก่อนเด้อ
พระรามหนึ่งบ่ ถนนยังกันน่ะ โอ้
ถนนอีหยังบอกบ่าวเตยเด้อ FC เอ๋ย
บ่
ไป
รถหลายแฮงเนาะ
บ่ให้เว้าเรื่องหลายของรถเนี่ยสุดยอดอีหลี
มันสิขึ้นเทิงบ่สิลง
สุดยอดเลย เฮาลงหลุมเลย
โอ้
ปาดบ่าวเตย
อันนี้สยามยังก่อนนี่
อันนี้สยามริคัฟเวอรี่
ดิสคัฟเวอรี่
แมนโอ้โหเสียงรถ เสียงรถ โอ้
เห็นโทรทัศน์แล้วหน่อยเนาะมาทางนี้ก็ดี โทรทัศน์หลายแฮงเนาะ
จอใหญ่
แม่น
โอ้พี่น้องเอ๋ยนะฮะเมื่อยแล้วบ่าวโบเองก็ได้เดี๋ยวคลิปต่อไปบ่าวเตยพ่นคลิปนี้เฮาสิลาท่านผู้ชมไปแล้วเด้บ่าวเตยพ่นเอ๋ย
ลาแล้วบ่
ลาแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะก่อนจากนี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์นะพี่น้องนะไปสนับสนุนบ่าวเตยพ่นทางช่องบ่าวเตยพ่น Channel เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
มื้อนี้บ่าวโบเองก็สิลาไปแล้วก่อนจากนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อนะฮะเอาไลค์นะ
กาฝากคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องคลิปใหม่จากติดตามเบิ่งพวกเฮาเนาะสิพากันไปไสแต่ว่ามื้อนี้ที่เด็ดบ่าวโบได้พาน้องมาเบิ่งความเจริญความสวยงามของประเทศไทยเห็นแล้วก็ประทับใจเนาะพี่น้องเนาะก็ยังบ่อยากลาดอกไอ้โบว่าเมื่อยแล้วว่าซั่น ลาก็ลาอ้าย สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อก่อนจากนี้อย่าลืมกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อเตยพ่น
เตยพล Channel ครับ
Channel เป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวเตยพ่นเด้อบ่าวเตยพ่นพูดบ๊ายบาย
โดย อู้งามเนาะ
สิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวเตยพ่นกับบ่าวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ฮักกันดีได้
โอ้รถสองชั้นพุ่นนะ
โอ้ยสุดยอดได้
รถไฟแล่นตามกันบ่าวเตยเอ้ยบ่าวเตย
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดบ่สุดยอดบ่
สุดยอดบ่ทันสิเว้า
บ่าวลาวต้องเอ่ยปากว่าสุดยอด ไปเมื่อวันที่นี่
เมื่อว่าโอ้
บายบาย
ยังบ่อยากเมื่อดอกพี่น้องโอ้ย
ไป